ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ ดูดีมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดูดีอย่างเดียว ต้องอร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ
Petssy Coffee ที่เป็นมากกว่าคำว่ากาแฟ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ หลากหลายโปรมาให้เลือกช็อปกัน สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็จะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะลุงคริสก็คือขอมานะคะ คืออยากกินนั่นเองนะคะ ก็คือแกงพะแนงไก่นะคะ ก็นี่ค่ะ ส่วนผสมของเรานี่ค่ะก็คือน้ำแกงพะแนงแบบสำเร็จรูปนะคะ เราซื้อตามห้างไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นกล่องนะคะ ก็มีใบโหระพานะคะ มะเขือค่ะ จริงๆอ่ะใช้แต่มะเขือพวงนะคะแต่พอดีมีมะเขือนี้อยู่ก็เลยเอามาแซมนะคะ แล้วก็เนื้อไก่หั่นชิ้นนะคะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะ สีแดงนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ น้ำปลาอย่างเดียว ส่วนใครกินหวานก็เพิ่มน้ำตาลไป ผงนัวผงปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ แฟนทางบ้านก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกแกงของเราลงไปนะคะ คือ พริกแกงแบบกล่องนี้นะคะเขาจะปรุงรสมาแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน เราก็แค่มาใส่เนื้อใส่อะไรเพิ่มนะคะ ขาดเหลือเราเราแค่ปรุงเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ อันนี้รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำแกงเดือดก่อน หลังจากน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเนื้อไก่ของเราที่หั่นชิ้นไว้เลยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แผ่นทางบ้านอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ แผ่นทางบ้าน แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ พอใส่แล้วก็เริ่มมีสีสันน่ากินขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ต้องต้องเคี่ยวมาให้ไก่สุกก่อนนะคะ ค่อยใส่มะเขือพวง มะเขือพวงก็จะสุกง่ายค่ะ พอใส่แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงเพิ่มนะคะ แฟนทางบ้าน อาจจะที่ใส่น้ำปลานิดนึง แต่ความหวานไม่เอานะคะ เพราะว่าเอาคิดไม่ค่อยชอบค่ะ ก็รอให้มะเขือได้ที่แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นี่ค่ะตามด้วยใบโหระพาเลยค่ะแฟนทางบ้านขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหเห็นไหมคะ ดูดีมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดูดีอย่างเดียว ต้องอร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะไปกินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงพะแนงของเรานะคะ แน่นอนนะคะ ต้องมีไข่เจียวนะคะ ก็มาค่ะ มากินไปด้วยกันเดี๋ยวป้าไปซี่กับลุงคิดขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ ค่ะลุยเลยลุงคิดหิวค่ะ
หิวมากวันนี้ หิว
คิดหิวมากวันนี้ อันนี้แกงพะแนงทำไปแล้วเนาะส่วนอันนี้ค่ะ อ่าลุงคิดเป็นคนซื้ออ่าเป็นน่องไก่มาป้าไปซี่มาหั่นชิ้นเองนะคะ แล้วทีนี้มันมีไอ้พวกที่ติดเนื้อ อันนี้อยู่ป้าซิกเลยมาทำอ่อมนะคะแกงอ่อม อ่อมแบบง่ายๆนะคะ <laughs> ต้องหลบหน่อยหลบหน่อย นักเลงมา เป็นไงรสชาติ
อืม
โอ้
Perfect.
อ่อม ลุงคิดเขาจะชอบค่ะใส่ ฝรั่งชอบกินแกงใส่
อืม แกงไส้
เออ ไม่ไม่ใช่แกงไส้ แกงใส่กะทิ
อือฮึ
with coconut เนาะ
Yes, we love that.
อืม อือฮึ
Mm.
ไม่เห็นเนาะ radish ค่ะ You want?
Not like radish. Never liked them.
เนาะ
Yeah, my mom always put in the salad.
อืม
Mm, my shop.
คิดบอกแม่ชอบปาดใส่สลัด
Mm.
เขาบอกเขาไม่ชอบ แต่ make color look good ไง
Yeah. <laughs>
Hot ไหมต้อง open door
ก็โอเค
ให้อากาศมันถ่ายเทไหม
Fine.
มีแต่คนมาถามค่ะแถมมันนี่พี่เปิ้ลมา ask ว่าอ้าว ปีนี้นาไม่ทำนาเหรอ not make farm เหรอ this year เพราะว่า
Make.
คนอื่นเขาทำกันหมดแล้วนะคะ เหลือแต่นาเรา
Mm. I start tomorrow. I think three, four days and everything is done.
ปีนี้ลุงคิดจะดำเอง
ใช่ไหม
ลุงคริสจะไป take seed เองใช่ไหมถอนกล้าเอง
Mm-hmm. All night, all day.
มีแต่คนมาถามจริงนะคะ เพราะว่ามันแบบมันเป็นคนอื่นเขาทำหมดแล้วแถวเนี้ย ไม่มีใครนั่นแล้วนาตรงนี้นะคะ นาพี่นี่ก็เริ่มขึ้นแล้ว อันไหนที่มันเป็นไม่มีเขาก็มาเสริม เอาต้นกล้ามาเสริมนะคะ มาดำเพิ่ม เราคงให้เขาเหมาค่ะ ให้ เขา
Very good timing this year, yeah?
อือฮึ
Super timing. We take the seeds and let it have raining little bit, and then this the rice come out, and then rain.
อื ม อื ม ใช่
Perfect. Perfect timing.
ผมคิดบอกว่าเราหว่านครั้งที่สองนะ โชคดีมาก พอเราหว่านปุ๊บ ต้นกล้าเริ่มขึ้นฝนก็หยุดไปนะคะ พอเราหว่านอ่ะต้นอ่า raining break ไป four five day five
Mm-hmm. Mm-hmm.
ห้าหกวันค่ะ พอต้นกล้าเราเริ่มขึ้นฝนเริ่มมาค่ะ ถ้าไม่งั้นนะโหเราไม่มีกล้าดำแน่นอนค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้เราจะให้เขามาเหมาค่ะ ทั้งถอนกล้า we give them แบบว่า take care all เลย ทั้งถอนทั้งดำ เราไม่ไปหา ปีที่แล้วเราหาคนมาถอนกล้าต่างหาก คนดำต่างหากนะคะ วุ่นวายมาก แต่ปีนี้แบบเหมาเลย
But Sianu have to come too, yeah?
อื
Make everything first.
ม
Make the grass gone.
Maybe ให้เสี่ยนุ มันนี่พี่แดงบอกว่าให้เสี่ยนุมามา make first ให้ให้ให้ grass
Oh yeah.
เออเขาบอกว่าให้เสี่ยนุอ่ะมาไถก่อน ให้หญ้ามันมันลงดินแล้วให้มันเน่า have water ไง
Mm-hmm.
grass จะได้กระปุดเป็นเป็น food for the rice
Mm.
และ before them มา take ก็ให้เสี่ยนุมาปั่นอีกรอบหนึ่งก่อนดำอะ
You see behind my lap the มะเขือ
อืม
เต็มเลย
อืม อืม
Mm.
ใช่ค่ะ คุณคิดจะเรียกห้องนั้นว่าห้องแลบ <laughs> แลบห้องแลบแบบว่า เอาต้นนู้นต้นนี้มาปลูกมาเพาะค่ะ มะเขือเต็มเลยค่ะ เต็มจริงๆค่ะ ไม่น่าเชื่อขึ้นเองด้วยนะคะ แฟนทางบ้านขึ้นเองแล้วก็แบบว่าเออเยอะอ่ะ มันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าไปซี่พาไปดูนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ดกมากค่ะ ดกจริงๆค่ะ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บแล้วค่ะแฟนทางบ้านคือมันดกจริงๆ ดกมากๆเลยต้นเดียวนะคะเนี่ย โอ้เกือบ สามสิบสี่สิบ ลูกเลยนะคะเนี่ย ตอนแรกอ่ะมันมีเอ่อเพี้ยเพี้ยมันลงค่ะ ป้าเพชรซี่ก็เลยเอาเอ่ออะไรนะ น้ำอ่ะไม้สนอะไรนะคะ มาฉีด เพี้ยมันก็เลยตายค่ะ นี่ใบมันก็เลยกลับมาพอใบมันกลับมาโหลูกดก ดกจริงๆค่ะ ว่าพรุ่งนี้ต้องเก็บค่ะ วันนี้พอดีกินข้าวอยู่ ก็นี่ค่ะ ข้าวไม่ใหญ่ค่ะ นี่แหละค่ะพอหว่านเร็วปัญหาป้าเพชรซี่ก็เลยเลือกที่จะนั่น เนี่ยค่ะหญ้ามันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หญ้าขึ้นแข่งกับข้าวเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยแทบจะไม่เห็นต้นข้าวเลยค่ะ มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย ดูนะคะ เนี่ย เนี่ยหญ้าทั้งนั้นเลยค่ะ เวลาเราทำเร็วก็จะหญ้า จะขึ้นแข่งกับข้าวแบบนี้ค่ะ พอเวลาทำช้าแบบป้าเพชรซี่ก็น้ำค่ะ เห็นไหมคะหญ้าทั้งนั้นเลยอ่ะ หญ้าเยอะมาก ต้องตัดค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องตัด ตัดแล้วแบบว่าให้เป็นตอและให้เฉพาะข้าวขึ้นนะคะ ถึงจะถึงจะเอาอยู่เห็นไหมคะหญ้าทั้งนั้นเลย ก็นี่ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเรายังไม่ได้ดำนานะคะหญ้าแบบนี้นะคะ เราไม่ซีเรียสนะคะ แฟนทางบ้าน เดี๋ยวเราก็จะไถกลบอะไรอย่างนี้นะคะ ให้มันเน่านะคะ ลงไปในดินค่ะ พอเราจะดำแล้วก็เอามาปั่น ให้เสียนุมาปั่นให้อีกรอบอู้ตะวันกำลังจะตกดินค่ะสวยเชียว สีสวยสวยค่ะ แฟนทางบ้าน เนี่ยค่ะหญ้านี่เขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย มันเป็นดอกสวยดีนะคะ แต่คนทำนาเขาจะไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่ามันงามหง่ำข้าวค่ะ โอเค เดี๋ยวกลับไปกินข้าวกับลุงคริสต่อนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แต่มันเป็นมะเขือขื่นค่ะ มะเขือที่เขามาใส่ลาบเทาหรือว่าใส่ส้มตำใส่ตำกล้วย มันจะขื่นๆค่ะ ไม่รู้จะมาทำอะไรดีค่ะ มันดกมากเลยนะคะ ดกจริงๆ แต่ว่ามะเขือไอ้ลูกปกติอะไรนะคะ ที่อยู่ตรงโซนอ่ะโอ่งน่ะ ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นหน้าเขาหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เห็นลูกไม่ค่อยดกเหมือนเหมือนช่วงที่เดือนที่แล้วค่ะ เดือนที่แล้วดกมาก
It's not this marker.
อืมมีลูกหนึ่งเนี่ย
Me, huh?
อืมเห็นพี่แดงเด็ดมาก็เลยเอามาใส่ให้
But not this one too.
อืมอันนี้ซื้อมาจากตลาด มะเขือพวง
Mm.
ป้าเพชรซี่ก็กินแต่อ่อมค่ะอร่อย แทะกระดูกมันอร่อยดีค่ะเขาบอกว่ากินไก่ฮะ
แต่มะ มะเขือสีเหลือง
ใช่ มันจะขมมากเลยนะ
อืม
มันจะไม่เหมือนมะเขือ มันจะ มัน มันคือ มันหืน มันขืนอะไรเนี่ยค่ะ นาเราตอนนี้ก็ หญ้าเยอะค่ะ คนที่ดำไปก่อนเราอะ หญ้าเริ่มเริ่มขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะ ตรงนาไม่ใหญ่ ไอ้ดอกเหลืองๆอะ แต่เขาก็จะมาตัดค่ะ มาตัดให้มัน ให้มันอ่ะ นั่นแล้วก็ให้ต้นข้าวมันซัดขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาทำนาก่อนมันก็จะมีหญ้า ทำหลังมันก็จะลำบากหน่อย ก็ไม่ลำบากนะคะ เพราะเราดำค่ะ แต่มันก็จะแบบว่า ใครเขาก็จะมาทักว่า อ้าว ทำไมยังไม่ดำอีกเหรอ แต่ดำ ป้าว่าดำประมาณเนี้ย ประมาณวันที่สิบกว่าๆนี่โอเค เพราะเข้าพรรษาแล้วฝนจะชุกเลยนะคะทีเนี้ย อืม พี่อร่อยนะเนี่ยกินคนเดียวเกือบหมดถ้วย Like this. คุ้มค่ะวันนี้คุ้มทั้งวันค่ะ Last night have the cow boom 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 นะ Oh, not here. ไม่เห็นโซดามนิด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  ไม่รู้ว่าโซดาเป็นไรเมื่อคืน
The princess just want to join condition.
ลุงคิดบอกว่า
That's what you want.
ลุงคิดเรียกโซดาว่า princess เลยนะ เจ้าหญิงอะ คุณหนู อืม ที่แดงของโซดาโซดา
Go!
ให้ลุงคริสปิดคลิปค่ะ
Mm. Need to swallow first.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็ได้เออโอเค
อืม
Maybe you can talk more long up to you.
ก็วันนี้นะครับป้าเพชรซีลุงคริสกินแกงพะแนงไก่และมีไข่เจียวมีแกงส้ม
อือฮึ
whatever
อ่อม
แกงส้มอมเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย